เออเฮ้ยแป๊บหนึงนะเพลงในห้องไอ้เพลงในฟาร์มเป็นแบบนี้จริงเหรอ เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันอ่ะฮะเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งล้มล้างสัตว์ไม่ใช่โอเคโอ้ยพอละเดี๋ยวติดเลทโอเคจ้ะเบาเพลงก่อนเลยดีกว่าเนาะโอเคจ้ะอ่ะก็ไอ้ใครทักมาเนี่ยโอเคจ้ะผิดคนผมเมาถั่วอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยโอเคจ้ะช่างแม่จ้ะไปจ้ะไปไปไปโอเคจ้ะมาเอ้าก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่พบกับรายการโคโนไอวี The Revolution of App ซึ่งแน่นอนครับคราวนี้เราจะทำการรีวิวเกม Talesrunner Thailand part ที่สามเลยจ้ะซึ่งท่านผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าพี่จีแล้ว part หนึ่งกับ part สองมันอยู่ไหนอะผมอยากดูจังเลยไอ้ part ที่มันบอกว่ามันก็กระดูกไปแล้วอะซึ่งกะยาคือว่าผมอยากจะบอกเลยจ้ะว่า channel ของพี่โดนแฮ็กจ้ะไม่ต้องคิดมากนะว่าพี่จีพี่จีจะเลิกทำหรือเปล่าถ้าเลิกทำผมไม่มีคลิปดูแน่เลยไม่ต้องคิดมากจ้ะเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำแน่นอนจ้ะเพราะว่าถ้าเราเลิกทำเนี่ยก็จะ เราจะแสดงให้เห็นว่าไอ้คนแฮกมันจะได้ใจใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยไอ้ไอ้นี่เฮ้ยเลิกทำแล้วโอ้ยกระจอกนี่หว่าเราต้องห้ามเลิกจ้ะเราก็ทำต่อไปจ้ะผลงานเราดียังไงถึงโดนแฮกยังไงก็ตามกลับมาทำเหมือนเดิมมันก็ยังดีเหมือนเดิมจ้ะคนก็ยังติดตามเหมือนเดิมเราไม่ต้องคิดมากจ้ะเพราะว่าถ้าเราเลิกทำนี่แสดงว่าเรายอมแพ้มันนะซึ่งท่านผู้ชมหลายคนที่บอกว่าที่ติดติดอุปสรรคในการ cast เกมหรือว่าการอะไรหรือว่าทำคลิปลงเอ่อ YouTube เนี่ยอยากจะบอกเลยจ้ะว่าอย่าท้ออย่าท้อเลยจ้ะเพราะว่า เราเนี่ยถ้าเราตั้งอยู่ในความดีแล้วก็ทำผลงานที่ดีออกมายังไงก็ต้องมีคนติดตามจากไม่วันไหนก็วันหนึ่งต้องมีคนรู้จักคุณแน่นอนโอเคจ้ะเราพูดพร่ำทำเพลงมามากแล้วโอเคจ้ะเมื่อกี้ผมก็เมาถั่วกับคุณบอยไปแล้วเมาถั่วอะไรครับเมาถั่วอะไรครับผมไม่รู้ครับเมาถั่วตลอดเลยเนี่ยคือว่ารูปในเฟซผมเนี่ยผมตั้งของรูปเมาถั่วจากพี่ออยอะรอเบรกเกอร์จ้ะแต่ว่าแต่พูดถึงพี่เขามากจ้ะเดี๋ยวจะมีคนมากด dislike พูดดราม่าอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ชอบมากมายหรอกโอเคจ้ะก็วันนี้คือวันที่แปดมกราคมจ้ะซึ่งวันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามี patch อะไรมาอัพบ้างเออโอเคจ้าเราไปดูกันเลยว่า patch มันมีอัพอะไรมาบ้างซึ่งเดี๋ยวจะบอกเลยจ้าว่าของที่อัพมาเนี่ยมันดีจริงจ้ะเข้าไปที่ห้องร้านค้าเลยจ้าท่านผู้ชม ห้องร้านค้าเนี่ยแอบแอบมองอะไรอยู่เอ่ยไอสีเขียวนี่มันคืออะไรวะ Children Day ซึ่งแน่นอนครับว่า Children Day เนี่ยมันก็คือกล่องวันเด็กนั่นเองซึ่งจะมีสองแพ็กเกจนะจ๊ะซึ่งแพ็กเกจแรกก็จะเป็นเอ่อผ้าพันคอสีรุ้งพับสามสิบวันจ้ะแล้วก็บวกข้อบัตรจันแล้วก็เอ่ออะไรเนี่ยรองเท้าร้อนแข็งแรงซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะจ๊ะแล้วก็ของอย่างอื่นก็พวกพรีเมียมก็ยังเป็นของเดิมจ้ะพวกแพ็กเกจของที่ระลึกวันเด็กสองก็มีพวกเอ่อค้อนทองคำหนึ่งอัน เอ็กซ์ หนึ่ง นี่ผมไม่รู้ว่า เอ็กซ์ หนึ่ง คืออะไรนะครับแล้วก็มีชุดใบไม้สีทองกับเอ่ออะไรเนี่ยปีกไฟสีขาวในตำนานแต่ว่าผมว่าผมปิดเสียงเอฟเฟกต์ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมันจะรำคาญโอเคจากไปกันต่อเลยจากท่านผู้ชมแล้วก็มีอะไรบ้างเอ่ยแป๊บนึงจ้าขอเวลาดูสักครู่จ้าโอเคจ้าผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเนี่ยผมยังไม่ได้ดูอะไรมากมายจ้ะแล้วก็เอ่อท่าเต้นหรือว่าอุปกรณ์เสริมแป๊บนึงจ้าขอดูจากโอเคจ้าไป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  จ้าไปจ้าโอเคจ้าอุปกรณ์อย่างอื่นก็ยังมีเหมือนเดิมนะจ้าซึ่งตัวละครก็ยังไม่มีอาเบลมาหรอกจ้าผมอยากเล่นอาเบลแต่ผมยังไม่มาทีเนี่ยอยากเล่นมนุษย์หมาป่าเนี่ยโอเคจ้าช่างแม่จ้าบทไปก็ไม่มีอะไรช่วยมาเลยดี เปลี่ยนไปก็ไม่ช่วยอะไรมันดีขึ้นมาหรอกจ้ะเราต้องไปดูเราต้องรอจ้ะโอเคจ้ะเราก็ไปเข้าที่เออห้องร้านค้าผสมกันเลยจ้ะซึ่งห้องร้านค้าผสมเนี่ยของที่มาใหม่มันก็อืมปีโลกสามมีเหมือนเดิมเนาะไม่ใช่ปีโลกสามที่แล้วก็มีอะไรปีโลกสามเหมือนเดิมแต่หน้ากากรองเท้าอะไรพวกนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมโอเคจ้ะจัดไปเลยจ้ะไปไปไปโอเคจ้ะไป แล้วก็อะไรนี่เอ่ยแป๊บนึงนะขอดูสักพักนึงจ้ะโอเคจ้ะ ไอ้ย่า เฮ้ย มังกรกระดูกโอเคจ้ะก็เพราะว่าที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยคือว่ามันมีมังกรกระดูกเลเวลสองมาแล้วไม่ไม่ใช่เลเวลสามนะจ๊ะเลเวลสองจ้ะมังกรกระดูกเลเวลสองมาแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นไงเจ๋งมันล่ะผมบอกแล้วเป็นไงตอนนี้แผ่นไทยมันอัพเร็วมากเลยเนี่ยเห็นไหมแค่อาทิตย์เดียวสองที่สามอาทิตย์เนี่ยมังกรกระดูกขั้นสองเอ้ยมังกรเลเวลสองมาแล้วจ้าแต่ว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าพี่จี ขอโทษนะจ๊ะพอดีเมื่อกี้ เออเกมมันหลุดจากก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านผู้ชมก็เลยขอมาตัดฉากเลยจ้าซึ่งที่ผมพูดไปคำเมื่อกี้คือบอกว่าอาจจะมีบางคนบอกว่าพี่จีแล้วเมื่อไหร่มังกรมันกระดูกมันมังกรขั้นสามมันจะมาทีเนี่ยไม่ต้องถามจ้าผมไม่รู้ไม่รู้จริงครับผมไม่ได้ จี เอ็ม โอเคไหมจบจ้ะโอเคจ้ะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้มีมังกรขั้นสองมาเนี่ยมันก็ดีเลยจ้ะซึ่งก็มีน้องคนหนึ่งจ้ะซึ่งเป็นเขาเขาอุปการะคุณให้ดีมากเลยจ้ะเขาส่งของขวัญมาให้ผมสองชิ้นจ้ะซึ่งก็มี ขอให้สนุกนะครับ เอ่อ ข้อความที่เขาส่งมานะจ๊ะก็คือคูปองมังกรอัคคีอัปเกรดนี่อะไรเนี่ยดีไซน์บวกการ์ดจ้ะอ่ะรับไปเลยจ้าโอเคจ้าไปอ่ะเอ้ยก่อนรับจะขออ่านชื่อเขานี้นิดหน่อยจ้ะเขาชื่อว่าจิมมี่เองครับจิมมี่เองครับอย่าลืมนะจ๊ะว่าคนที่เขาส่งมาเนี่ยคือจิมมี่เองครับนะครับและเขาก็ชื่อว่าจิมมี่เองครับครับเขาชื่อว่าจิมมี่เองครับนะครับแล้วก็คนเด่นของเขาในเทลก็ชื่อว่าจิมมี่เองครับครับอย่าลืมนะครับว่าเขาคือจิมมี่เองครับครับอย่าลืมเลยนะครับโอเคครับอย่าลืมครับอ่ะพูดมากไปเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะจ๊ะโอเคจ้ะรับไปเลยโอเคจ้ะรับไปเลยจ้ะไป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  โอเคจ้ะแล้วก็เขาส่งของ Children Package แรกของกล่องวันเด็กมาให้จ้าท่านผู้ชมโอเคจ้ะกดรับไปเลยจ้าซึ่งเราก็มาเปิดกันเลยเนาะในคลิปเนี้ยเออมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยว่ามันจะมีอะไรกันเออโอเคจ้าเปิดไปเลยจ้าเอา เอากล่องอยู่ไหนอะ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยกล่องหายกล่องอยู่ไหนอะ เอา เอาเอาขอเวลาสักครู่นะจ๊ะเออเมื่อกี้ผมโดนเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องอะ เอากล่อง Children อะ อ๋อถ้ารับมาแล้วมันจะมีของมาแล้วจ้ะเนี่ยแม่ข้อมาจันหนึ่งอันจ้ะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ยแป๊บนึงนะผมเห็นว่ามันมีเออแป๊บนึงจ้ะโอเคถ้าเป็นคอสีลุงนี่จ่ายไหมจ๊ะโอเคจ้ะแล้วก็มีรองเท้า รองเท้าล้อแข็งแกร่งจ้ะโอเคจ่ายไหมว่าเจ๋งไหมล่ะของกล่องนี้เนี่ยแต่ว่า ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าเอาพี่จีคอหมัดจำไม่ช่วยอะไรเอ่ยก็คือว่าคอหมัดจันเนี่ยอ่ามันคือจะสามารถ มันสามารถที่จะเออนี่จะสามารถที่จะซ่อมของทุกอย่างได้เลยอ่าไม่เชื่อใช่ไหมล่ะโอเคจ้ะงั้นเราลองกดกดใช้เลยในคลิปนี้โอเคจ้ะกดใช้ไปเลย อ่าใช้เรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วดูว่ามีเกิดหรือไม่เกิด แล้วดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นจ้ะโอเคจ้ะเข้าไปดูกันเลย เป็นไง โอ้โหของสะอาดเอ็มเอาเลยเป็นไงล่ะจ๊ะเห็นไหมเนี่ยเป๊ะๆเลยเนี่ยเจ๋งบัลลัดท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าของมหัศจรรย์นี่มันดีจริงแล้วก็อยากจะบอกนะจ๊ะว่าเออมันมีจากขอเวลาสักครู่จ้ะโอเคจ้ะไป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 โอเคจ้ะมาแล้วจ้ะโอเคก็อยากจะบอกจ้ะว่ากล่องชิลเด้นนี้เนี่ยมันจะขายแค่ถึงวันที่เออแปดถึงสิบห้านะจ๊ะเพราะงั้นแล้วก็รีบจับจองจ้ะไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวมันลบแผ่นไปเนี่ยท่านผู้ชมจะมาเสียดายนะบอกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ยังไม่ได้เติมเนื้อของมหัศจรรย์เลยอ่ะก็รีบซื้อนะจ๊ะซึ่งหนึ่งกล่องก็จะราคาหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันแคชซึ่งผมบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าดูดิเห็นไหมไม่เป็นจ้าขอเวลาสักครู่จ้ะโอเคจ้ะไปจ้ะไปโอเคจ้ะมาแล้วจ้ะโอเคก็เห็นไหมว่าผมมีของประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอันนะจ๊ะเอาเอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอเคจ้ะไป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 จ้ะไปจ้ะไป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 โอเคจ้ะมาจ้ะก็เห็นว่าของเนี่ยผมมีเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยเป็นสิบเป็นยี่สิบสามสิบอันเนี่ยโอ้ยไข่ไข่ใส่ไม่ได้ใส่โอ้ยไม่เท่เลยโอเคจ้ะอาใส่ของเหมือนเดิมจ้ะแป๊บนึงจ้ะขอเวลาสักครู่จ้ะโอเคจ้ะไปเลยจ้ะไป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 จ้ะไปจ้ะเห็นไหมจ้ะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันซ่อมหมดเลยจ้ะยี่สิบสามสิบอันมันก็ซ่อมได้หมดเลยเพียงราคาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันแคชเองถูกไหมล่ะผมบอกเลยว่าเจ๋งแน่นอนเลยโอเคจ้ะแล้วก็ อะ อะไรเนี่ย อ่า แล้วมีใบสัญญาเปล่า อ่าก่อนนี้คือน่าจะเป็นก๊อตเก่งนะจ๊ะเราขอไปรูดโอเคจ้ะเออก็ มีใบสัญญาป่ะจ๊ะแป๊บนึงจ้ะขอขอนอกเรื่องมือจ้ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้จ้ะเพราะว่าผมไม่มีแคสเลยตอนนี้เห็นไหมแคสแต่ว่าตอนนี้เราอย่าพูดพร่ำทำเพลงจ้ะเราต้องเป็นผสมมังกรกระดูกเอ้ยไม่ใช่ ผมออกเสียงมังกรกระดูกจังเนี่ยเราต้องเป็นผสมมังกรแดงขั้นสองให้ท่านผู้ชมแล้วชมกันเลยจ้ะโอเคจ้ะเอาผสมกันเลยนี่เลยเฮ้ย เอากดใช้ไปเลยจ้าผสมมาแล้วจ้าโอเคจ้าเอาได้เลยยังเอ่ยมังกรกระดูกเอ้ยไม่ใช่มังกรแดงขั้นสองเป็นไงเตล่าเจ๋งมันล่ะเนี่ยอะไรเนี่ยเพิ่มค่าเรากับไม่มีตัวตนในเมื่อเริ่มเกมกดเร็วขึ้นสี่สิบกดนานขึ้นสี่สิบ แล้วก็แบบเดียวไม่เกี่ยวข้องอันดับจะสุ่มจะได้รับทีทีแบบเอ่อ ที อาร์ อี พี แบบสุ่มโดยที่เริ่มจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ ที อาร์ อี พี ถ้าเป็นถ้าเล่นแบบห้องผัดหรือว่าทีมนะจ๊ะจะได้ศูนย์ถึงสามสิบจ้ะเพิ่มการทำลายล้าง Animal Animal Boss บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อี พี บวกสิบป้องกันน้ำแข็งบวกสิบแล้วก็เพิ่มค่า อี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าเมื่อใส่สัตว์เลี้ยงชุดนี้โอเคจ้าไปเลยจ้าเดี๋ยวท่านผู้ชมแล้วก็ของที่มาอะไรเนี่ยแป๊บนึงโอเคจ้าโอเคจ้าอาถามมาเลยจ้าพอดีพี่ไม่ว่างจ้าขอเวลาสักครู่จ้าโอเคจ้าแล้วก็ไปเข้าห้องอลินกันเลยจ้าซึ่งห้องอลินนี้ก็ เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยอลินได้ทำการศึกษา สามารถเป็นหัวหน้าห้องได้นาน ไอ้ย่ากลางคลิปเลยเหรอครับ คุณก๊อต คุณก๊อตขอกลางคลิปเลยเหรอครับจะตกลงหรือว่าจะเป็นเตจ้าท่านผู้ชมจะเอาดีหรือว่าไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาจ้าโอเคจ้าถ้าคุณกล้าขอผมก็กล้าให้จ้ะกดไปเลยโอเคจ้าอ่ะไหนดูครอบครัวหน่อยสิโอ้โห พอถ่ายคลิปที่ไหนนี่มีเรื่องนอกเรื่องตลอดเวลาเลยนะเนี่ยไหนด้วยเอ่ยโอเคจ้ะนี่ก็ครอบครัวผมเนี่ยมีชวานตวนเออโซแฮปปี้ด็อกมีสลันเมเมลแล้วก็เอ็กบอลเนอร์กับก๊อตเก่งซึ่งเป็นหัวกิวพาวเวอร์ซิตี้จ้ะโอเคจ้ะไปกันต่อเลยจ้ะท่านผู้ชมไอ้นี่นี่คือสามารถเป็นหัวหน้าห้องได้นานขึ้นแล้วก็คนที่สร้างใหม่จะอยู่จะขึ้นอยู่ด้านหน้าจะมีเอฟเฟกต์พิเศษตรงชื่อห้อง ผู้เล่นที่เข้าไปในห้องจะได้รับ อี พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหัวหน้าห้องด้วยจ้าโอเคจ้าแล้วก็ของเดิมก็ยังมีเหมือนเดิมจากพวกที่ทาสีพวกชุดเปียโลหรือชุดอะไรพวกนี้หรือจากพวกอลินเนี่ยแล้วก็อลินนี่ก็มีผลึกอลินบวกแปดหรือว่าอลินบวกแปด เหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็มีประมาณแค่นี้เหรอมั้งจ้าโอเคจ้าเอาใครทักมาเนี่ยโอเคจ้าพี่ก็มีสัญญาอยู่แล้วโอเคจ้าโอเคจ้าผมรับอ่ะพี่รับแล้วจ้าพี่รับแล้วจ้าโอเคจ้าไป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  เฮ้ยพูดมากไปมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะจ้าท่านผู้ชมโอเคจ้าแล้วก็เรารีวิวมาถึงไหนแล้วนะโอเคก็แบบว่าอืม ยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้เตรียมสคริปต์เลยเนี่ยก็รีวิวมันก็คงจะมีแค่นี้แหละจ้าท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกวันนี้เห็นไหมมันก็มีแค่นี้เลยจ้าแต่ว่าถ้าจะรีวิวแค่นี้มันก็จะน่าเบื่อไปนะจ้างั้นเราลองไปที่สวนสาธารณะท่านผู้ชมท่านผู้ชม อีกละทำไมชอบพูดลิ้นพันตลอดเลยเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันจ้ะโอเคจ้ะเราลองไปสวนสาธารณะเราลองไปสวนสาธารณะให้ท่านผู้ชมรับชมกันเลยจ้ะโอเคจ้ะกดเข้าเกมไปเลยจ้า โอ๊ยทำไมมันค้างจังวะเนี่ย โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวขอตัดไปตอนท้ายนะจ๊ะเพราะว่าถ้าให้ท่านผู้ชมรอนานเนี่ยอาจจะเบื่อจังก็ขอตัดไปตอนท้ายเลยจ้ะท่านผู้ชมรอสักพักนึงนะจ๊ะโอเคจ้าตอนนี้แผนก็ใกล้โหลดเสร็จแล้วนะจ๊ะโอเคจ้ะแป๊บนึงจ้ะคือแบบว่าสวนสาธารณะนี่ผมก็เพิ่งเข้าเลยเนี่ยเพิ่งเข้าเกมมาวันนี้แล้วก็เพิ่งเข้าสวนสาธารณะเลยเรามาลองดูกันไอ เรามาลองดูจ้ะว่ามันจะมีอะไรกันแน่โอเคจ้ะแล้วก็รอเวลานะจ๊ะโอเคจ้ะใกล้เสร็จยังเอ่ยใกล้เสร็จยังเนี่ยโอ้ยช้าจังเลยน่าเบื่อจังเลยอ่ะเร็วสิจ้าเร็วจ้ะเร็วยังเร็ว เร็วจ้ะอย่างไวจ้ะอย่างไวอย่างไวเลยจ้าโอเคจ้ะมาแล้วจ้ะเอ้ย super jump หายไปไหนอ่ะ เออดูเหมือนว่าเขาจะเอาแผน super jump ออกแล้วจ้ะท่านผู้ชมไม่ต้องคิดมากจ้ะแต่ว่าต้นคริสต์มาสอยู่เหมือนเดิมจ้าเราก็เข้าไปที่ห้องเหมือนเดิมเลยจ้ะว่าจะมีอะไรกันแน่ไปเลยจ้าไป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 เอ้ยใครเฮ้ยทำไมวันนี้คนที่ปล่อยจังวะ โอเคจ้าอ่าไปเลยจ้าอ่าก็อันนี้คือหอเฟสซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็มังกรเอ้ยมังกรหายดียังเพื่อนแป๊บนึงไหนดูดิ โอ้โหให้มาทั้งปีทั้งชาติมึงได้แค่เนี้ยเอ้าเราเป็นคนดีจ้ะเราต้องให้อาหารสัตว์จ้ะแต่ว่าการให้แบบล็อกๆเนี่ยมันไม่ได้ให้แบบนี้จ้ะมันต้องให้แบบนี้จ้ะแป๊บนึงจ้ะขอเวลาสักครู่จ้ะนี่จ้ะต้องกระโดดแล้วให้ไปจ้ะอย่างนี้จ้ะเราจะบินได้จ้ะต้องให้แบบนี้จ้ะถึงจะสวยงามจ้าโอเคจ้ะเราเล่นภาคแล้วเราล่อง เฮ้ยโทรศัพท์ใครวะโอ้ช่างเลยจ้ะผมไม่สนหรอกโอเคจ้ะให้มันโทรไปเถอะผมไม่รับ โอเคจ้ะเราก็ไปดูที่จ้ะสล็อตการสุ่มยังมีเหมือนเดิมไหมจ้ะเห็นไหมจ้ะว่ามีสล็อตแบบต้นสล็อตแบบกลางแล้วก็สล็อตแบบสูงแบบขั้นสูงจ้ะซึ่งขั้นสูงที่ได้ผสมเนี่ยก็จะได้เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอ๋อถุงมือพิโรธจ้ะซึ่งบวกค่าความโกรธเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะสล็อตไอ้นี้ก็ต้องเสียหนึ่งพันแคสในการผสมนะจ๊ะแต่ว่า แต่ว่าของที่ได้มันเนี่ยก็จะเป็น Shadow Buffer กับนี่เห็นไหมของดีมากเนี่ยเห็นไหม Shadow Buffer อะไรพวกเนี้ยเห็นไหม จะบอกเลยแต่ว่าเจ๋งมากๆเลยซึ่ง Shadow Buffer เนี่ยมันบวกค่าเกรดหรือค่าอะไรพวกเนี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นไง เออผมลืมบอกท่านผู้ชมหนึ่งอย่างนะจ๊ะว่าในห้องผสมนี้เนี่ยว่าราคาของไอสัตว์ อะไรจ๊ะไอราคาของไอ มังกรขั้นสองที่อัปเกรดเนี่ยมันจะราคาแค่อยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ cash จ้ะแต่ว่าสมมติว่าเลยช่วงเทศกาลวันที่สิบห้าของวันเด็กมันเนี่ยจ๊ะมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทจ้าซึ่งก็รีบๆซื้อนะช่วงนี้มัน on sale จ้าท่านผู้ชมไม่ต้องคิดมากจ้ามัน on sale อย่างเงี้ยเรารีบจับจองไว้จ้าโอเคจ้าแล้วก็ตัวสาธารณะเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละนะเห็นไหมว่ามีมันก็แพทแพทของ ไออะไรนะแพทของคิดปั้นยังไม่เอาออกเลยจ้ามันเอาออกเอาออกแค่ super jump เองจ้าแต่ว่าอย่าคิดมากจ้าท่านผู้ชมโอเคอืมเราอ่าตอนนี้ขอตัดไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวเราดูว่าเรามารีวิวอะไรกันต่อจ้าโอเคจ้างั้นขอตัดก่อนแต่ ขอตัดไปก่อนจ้าท่านผู้ชมโอเคจ้า ในระหว่างที่ผมกำลังถ่ายคลิปใกล้จบแล้ว คุณผู้คลิปเขาก็ทักมาว่า จี ถ่ายคลิปยังอะ คือว่า จะจบแล้วครับ เอาไงดีอะก็บอกว่าผมไม่อยากเสียมารยาทคุณฟุกคิมนะครับเพราะว่าคุณฟุกคิมเนี่ยเขาเป็นนักรีวิว Tales อันดับต้นของ Tales ไทยเลยผมก็เอางี้ละกันเดี๋ยวเราไปเล่นสนามหนึ่งให้ท่านผู้ชมเราชมกันเลยละกันนะเพราะว่าทุกคลิปเนี่ยในการรีวิวผมจะเล่นสนามหนึ่งอยู่แล้วให้ท่านผู้ชมรับชมกันเนี่ยโอเคจ่ายไงก็ขอเวลาไปเล่นสนามหนึ่งนะจ้าท่านผู้ชมตัวด่านเนี่ยผมจะขอเวลาเลือกก่อนนะจ้าโอเคจ้าไปกันเลยจ้า โอเคจ้าโหมดที่เราจะเล่นนี่คือโหมดฝึกฝนทาน้ำแข็งสี่จ้าซึ่งโหมดที่สนุกมากเลยนะเอาอลินอะไรจ้าคุณฟุกอลินไม่ต้องจ้าเราเล่นแบบนี้ดีแล้วซึ่งมังกรเห็นไหมว่าจ้าว่าทางห้องเนี่ยจะมีมังกรแดงขั้นสองกันหมดทุกคนเลยแต่ว่า ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมังกรกระดูกมาจากไหนเนี่ยมังกรกระดูกขั้นสองโคตรเจ๋งเลยอ่ะโอเคจ้าซึ่งคนแรกนี่อยู่ที่คุณหนึ่งเออคุณปั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองจ้าแล้วก็ฟุกคีฟ X บอลเลนเดอร์ X นี่สลันผมเองแล้วก็วินดี้ เอส บี ซี คนดังเลยเนี่ยโอเคจ้าแล้วก็ก็เก่งเมเมลกับก็ใช้ได้อยู่นะวินเลิกพูดได้แล้วโอเคจ้าแล้วก็เออเซนบูมจ้าโอเคจ้ากดเริ่มเกมไปเลยจ้า โอเคจ้าจีเอ้ยใครบอกจีว่าวเนี่ยเฮ้ย โอ้ปั้นนี่แต่แกใช้ไม่ได้เลยเนี่ยบอกอยู่ตลอดตั้งแต่คลิปและที่แล้วเนี่ย โอเคจ้าอ่ากดเริ่มเกมเฮ้ยทำไมมันค้างจังเลยเฮ้ยค้างโอ้ยค้างอีกแล้วโอเคจะเอามากันเลยจ้า หาเมียเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่จีโอเคจ้าช่วงประสบการณ์ขนตัวรู้จีหาเมียน้อยครับโอเคจ้าหาเมียน้อยป้าสิครับ ถ่ายคลิปอยู่จ้าอย่าอย่าพูดมาก พูดมากโอเคจ้าอย่าพูดมากโอเคจ้ากดเริ่มเกมไปเลยจ้าเท้าเข้ามาติด runner ทั้งหลายเปโร่ตั้งสนามทางน้ำแข็งเพื่อให้ฝึกฝนโดยเฉพาะภายใต้อากาศที่หนาวจัดเห็นบ้านเห็นบนเอาเห็นบนอะไรก็ช่างแม่งเลยจ้าผมไม่สนใจจ้าโอเคจ้ากดเริ่มเกมไปเลยจ้า โอเคจ้าเอากดลงอ่ะใครที่แป๊บเร็วนี่ก็จะอาจจะลงอุ้ยไอ้แป๊กเลยได้ไงอ่ะหาผัวค่ะเอ้ยคุณวินหาผัวโอ้โหคุณวินผมไม่เชื่อเอ้ยคุณวินเป็นเกย์คุณวิน โอเคครับถ้าเขาเดี๋ยวเขาเขาเอาฮาเอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยบอลบอลบอลโอ้โหอีกแล้วอ่ะได้ไงอ่ะหายโอเคจากเก็บบอลไปเลยจ้ะแล้วก็วิ่งกันต่อไปจ้ะต้องต้องไปสู่ทางสว่างจ้ะโอเคจ้ะเก็บดาวแล้วก็ปาไปเลยจ้ะท่านผู้ชมโอเคจ้ะกดน้องมาดูไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวคุณโฟกดเอาไม่เอาจ้ะพอดีเป็นเฮ้ยไอ้ทำไมน้องไปเร็วจังวะทำไมทีมเราตั้งนานอย่างเงี้ย โอเคจ้าไปกันต่อจ้าท่านผู้ชมโอเคจ้าอ่ะปาดาวไปเลยจ้าอ่ะกดไปเลยจ้าอ่ะกดน้องดาวรัวๆจ้าโอเคจ้าไปกันต่อเลยจ้าท่านผู้ชมโอเคจ้าอ่ะเอ้ยค้างเอ้ยโอ้โหแม่งโคตรแหลกเลยด่านี่เนี่ยโอเคจ้าไปกันต่อเลยจ้าท่านผู้ชมไปกันต่อเลยจ้าเอากดดาวอ่ะปาไปเลยจ้าโอเคจ้าไปไปไปโอเคจ้าไปเลยจ้าท่านผู้ชม ก็ ด่านนี้เนี่ยเราต้องเอาดาวไปปาใส่มันนะจ๊ะซึ่งก็เก็บดาวปาใส่จ้ะดาวมันก็จะมีตามกล่องทั่วไปจ้ะเก็บไปเลยจ้ะโอเคจ้ะเอาเฮ้ยเมื่อไหร่จะเฮ้ยพวกนั้นไปเร็วจังเลยเฮ้ยเร็วสิเร็วสิอย่างไวเลยจ้ะอย่างไวเลยอย่างไวเลยเอ้ามึงไปแล้วนะโอเคจ้ะไปเลยจ้ะท่านผู้ชมเอาขึ้นตู้ประจำกันไปเลยจ้า โอเคจ้ะโอ้ยหลักว่ะเอ้ยโอ้โหตกเลยได้ไงอ่ะแช่แข็งโอ้ยแข็งเลยเอาคุณวินตามเอ้ยวินหายตัวได้เอ้ยอ๋อไม่ใช่จ้ะผมมาผิดเองโอเคจ้ะเอาเอาขึ้น super jump กันไปเลยจ้ะโอเคจ้ะขึ้นไปเลยอ่ะมาแล้วจ้ะทีมนี้โอ้สูสูสีมากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอเคจ้ะขึ้น super jump กันไปเลยเอาไปเลยเอาเฮ้ย landing แป๊กได้ไงอ่ะโอ้โหเจ๋งเลยเนี่ยเอ้ยโอ้โหแป๊กเลยได้ไงเนี่ยโอเคจ้ะอ่ะเก็บดาวไปเลยเอ้ยเก็บบอลไปเลยจ้ะแล้วก็วิ่งขึ้นไป super jump กันเลยจ้ะออกไปกันต่อเลยจ้ะท่านผู้ชมโอเคจ้ะนี่เลยจ้ะเจ๊นั่นผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่อันซ้ายจ้ะไม่เชื่อกันนี่หว่าโอเคจ้ะไปกันต่อเลยจ้าเอาคุณฟุกคิวโอ้โหคุณฟุกคิวโคตรเจ๋งเลยนำไปแล้วเนี่ยได้ไงอ่ะฟุกคิวเจ๋งเกินไปแล้วนะฟุกโอเคจ้ะไปกันต่อจ้ะท่านผู้ชมปาดาวอาจกำแพงจ้ะเอาไปจะชนจ้ะชนจ้ะอะไรนี่ชนจ้ะทำไมผมชนอยู่คนเดียวเนี่ยโอเคจ้ะไปกันต่อเลยจ้ะท่านผู้ชมไปเลยจ้ะไปจ้ะไปเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบจบเกมไปไปดิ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 เอาเอาไม่ทันแล้วจ้ะโอ้โหฟุกคิวได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ โอเคจ้ะก็จบแมตช์กันแล้วจ้ะท่านผู้ชมอย่าคิดมากจ้ะหมดแมตช์แบบเนี้ย จิ คุณปั้นคุณปั้นเล่นเลยคุณก็อย่าเล่นอะไรมากเลยครับจีฟับตลอดเลยครับคุณปั้นเออคุณแบบว่าอะไรเนี่ย <laughs> ไร้สาระมาเลยจ้ะโอเคจ้ะ อี พี คูณสี่เท่าก็จะได้เออในการเล่นนี่ อี พี จะคูณสี่เท่านะจ๊ะเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรขึ้นมาบำรุงจ้าขอเวลาสักครู่จ้ะ เมาจริงนะจ๊ะขอเวลาสักครู่หนึ่งจ้ะโอเคจ้ะเฮ้ยเอา เอา เอาไอ้ห่าเมาจริง <laughs>